สีแดงตัวนี้นะคะ ต่อเข้ากับถังแก๊ส ตัวนี้จะเป็นตัวปรับแรงดันแก๊ส หมุนตรงนี้เพื่อปรับแรงดันแก๊สค่ะ แล้วก็สายต่อไปที่ตัวเตานะคะ ตัวนี้จะมีวาล์วปรับ แล้วก็ฝาตัวนี้จะเป็นฝาปรับลมปรับอากาศค่ะ อ่า จุดไฟนะคะ เอาไฟแช็กจุดที่หัวค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็ทำอุณหภูมิได้สูงสุด หนึ่งพัน องศานะคะ ต้องการแรงลมมากหรือน้อยก็ปรับได้ที่ฝาปรับแรงลมเลยค่ะ โอเค เบา แรง โอเคค่ะ